อิหยัง ถ่ายไว้บ่ <laughs> ถ่ายไว้กับเฮ็ดบ่คือกันเด้ แต่ถ่ายไว้ก็ดีอยู่ แต่ว่าแบบในว่าอันเฮาได้เฮ็ดเบิ่งลองเบิ่งเทื่อหนึ่งบัดนี้ มันก็ถ่ายเฮามาเบิ่งมันสิเข้าใจนะ แนวนี้ล็อกๆ สามแนวนี้แหละนี่
ครับ
มันก็สิเจ็บมือนี่ เฮาดึงมา วนเนี่ย วนสาม วนมา หุบเข้าไปใกล้สิได้แล้วก็เอาวนใส่อีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
เฮาเฮ็ดให้มันประมาณเสมอกัน แล้วก็บิดเข้าให้มันแน่น
มันเสียบจักชั้นครับ สองชั้น
2 4 6 8 10
อ้อมไม้กวาดนี่ครับ เฮ็ดจักชั้น
เฮ็ดสองชั้น
สองชั้น
ชั้นแรกก็ ชั้นแรกเอา 8 เซนติ มันจั่งบ่ ชั้นแรกเอา 8 เซน เพราะว่ามันบ่ได้ถักผ่ากลางนะ บาดนี้มันสิถักผ่ากลางนั่นล่ะ ตัวนี้ก็คือเอามาเกี่ยววนวนโลด
ครับ มันอยู่ที่ตัวนั้นนำเนาะครับ ว่ามันใหญ่หรือมันน้อย
แม่น แม่น แต่ว่าส่วนมากสิเป็น 10 กรัม 10 กรัมนั่น
ครับ
ส่วนมากสิเป็น 10 กรัม 4 6 8 10 ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะมันอันนี้ อันตอนนี้ 2 4 6 8 10 10 เด้อ มันสิพอดีบ่นะ มันพอดีก็บ่ใส่ อันนี้น่าจะพอดีเด้อนะ คิดว่า
สิหลุดมาอีก
แม่น สิหลุดมาอีกอยู่ มัน 10 อันก็พอดี แม่น เฮาก็เฮ็ดแนวนี้เลย เฮาก็พันเข้ามาแนวนี้ จับพันเข้าเนี่ย พันออกมาแนวนี้เลย